สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ABC บันเทิง สำหรับข่าวที่ผ่านมานะคะสำหรับซุปตาเกาหลีเนี่ยไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็เป็นเป้าสายตาอยู่ตลอดเวลานะคะ โดยเฉพาะเรื่องราวเกี่ยวกับความรัก ก็มีตัวอย่างให้เห็นมาหลายรายนะคะ เช่นเดียวกันค่ะกับพระเอกเอลิสคนนี้ของเกาหลีใต้ลีมินโฮหรือว่าอีมินโฮนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นข่าวออกเดทกับไอดอลสาวยอนอู สมาชิกวงโมโมแลนด์นะคะ หลังสื่อดัง Dispatch เนี่ยได้เปิดเผยภาพของทั้งคู่ในลานจอดรถแห่งหนึ่ง พร้อมระบุว่าเป็นการซุ่มออกเดท หลังจากที่ทั้งสองแอบคบหาดูใจกันอย่างลับๆมานานถึง 5 เดือนค่ะ หลังจากที่มีข่าวออกมาครึกโครมทั้งคู่ก็ออกมาปฏิเสธค่ะ โดยระบุว่าเป็นแค่เพื่อนกันนะคะ พร้อมกับยืนยันว่าไม่ได้คบกันในฐานะคนรักด้วยค่ะ และนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกของพระเอกหนุ่มลีมินโฮนะคะ ที่ตกเป็นข่าวเดทกับสาวๆในวงการบันเทิง เพราะตั้งแต่เข้าวงการเนี่ยหนุ่มลีมินโฮถูกจับตาเรื่องความรักมาโดยตลอด ซึ่งสาวๆที่เคยตกเป็นข่าวความรักกับเขาส่วนใหญ่ก็เป็นนางเอกที่ร่วมงานกันค่ะ เพราะว่าเคมีก็เข้ากันแบบสุดๆไปเลย ทำให้แฟนๆจิ้นกันไปไกลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมุนแชวอนตอนที่แสดงเรื่อง Mackerel Run นะคะ แล้วก็มีพักชินฮเยที่เคยร่วมงานกันในเรื่องเดียแล้วก็สาวคิมโกอึนด้วยนะคะในซีรีส์ The King Eternal Monarch ค่ะ ทั้งนี้นะคะเมื่อปีที่แล้วในช่วงเดือนตุลาคมก็มีข่าวลือออกมาว่าพระเอกหนุ่มลีมินโฮขวัญใจสาวๆเนี่ยกำลังออกเดทกับจองโซรา ซึ่งดีกรีก็เป็นถึงอดีตมิสโคเรียปี 2010 นะคะ แต่ว่าสุดท้ายข่าวลือนี้ก็ไม่มีมูลความจริงค่ะ ที่ผ่านมานะคะ ถึงแม้ว่าหนุ่มลีมินโฮจะปฏิเสธเรื่องความรักหลายครั้ง แต่ก็ไม่ใช่ว่าชีวิตนี้เนี่ยหัวใจของเขาจะเหี่ยวเฉาขาดความรักไปขนาดนั้นนะคะ เพราะเขาเองก็เคยเปิดเผยเรื่องความรักมาแล้วถึง2ครั้งเลยค่ะคุณผู้ชม โดยแฟนสาวคนแรกในวงการของหนุ่มลีมินโฮก็คือเลขาคิมหรือว่า พักมินยองนะคะ นางเอกสาวหน้าหวานจาก What's Wrong with Secretary Kim นั่นเองค่ะ โดยความรักของทั้งคู่เนี่ยก็ถูกเปิดเผยโดย Dispatch นะคะ ถ่ายภาพการพบกันของทั้งคู่ แล้วก็มีการระบุว่าพระเอกนางเอกที่เคยร่วมงานกันในภาพยนตร์ I Am Sam ปี 2007 และก็ได้ร่วมงานกันอีกครั้งในซีรีส์เรื่อง City Hunter ในปี 2011 นะคะ ซึ่งหลังจากนั้นนะคะทั้งคู่ก็พัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งค่ะ แต่ก็น่าเสียดายนะคะ เพราะอีก 6 เดือนต่อมาก็มีข่าวว่าทั้งคู่เนี่ยเลิกรากันไป แม้ว่าทั้งสองจะให้เหตุผลว่าต่างคนต่างยุ่งกับการทำงาน แต่หลายคนก็มองว่าคู่นี้น่าจะเลิกรากัน อาจจะเป็นเพราะว่าความกดดันหลายๆด้านมากกว่านะคะ เพราะขนาดตอนที่แยกทางกัน ก็ยังเกิดความรู้สึกอายที่จะเปิดเผยกับแฟนๆ เป็นดาราจะรักจะเลิกกันนี่ก็ลำบากจริงๆค่ะคุณผู้ชม และความรักครั้งที่2ที่หนุ่มลีมินโฮเปิดตัวนะคะ ซึ่งดูจะเป็นที่ฮือฮากันมากที่สุดก็คงเป็นตอนที่หนุ่มลีมินโฮคบหาดูใจกับนางเอกซูจีนะคะ ที่นอกจากจะเป็นที่จับตาเพราะว่าชื่อเสียงของทั้งคู่แล้วเนี่ยวิธีการออกเดทยังไม่ธรรมดาค่ะ เพราะว่ามีการพรางตัวราวกับปฏิบัติการสายลับ 007 เลยทีเดียวนะคะ โดยมีรายการหนึ่งนะคะ กล่าวว่าลีมินโฮและซูจีเนี่ยเป็นตัวอย่างของคู่รักคนดังของเกาหลีที่มีแฟนคลับเยอะ จึงตัดสินใจที่จะเดทกันนอกประเทศเพื่อลดการกดดันนะคะ โดยทั้งคู่เนี่ยเดินทางออกนอกประเทศ และใช้เส้นทางแบบเดียวกับภาพยนตร์ดัง Mission Impossible นั่นเองค่ะ โดยฝ่ายชายเนี่ยถ่ายแบบอยู่ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ส่วนฝ่ายหญิงก็ถ่ายแบบอยู่ที่ลอนดอนประเทศอังกฤษนะคะ แต่หลังจากที่ลีมินโฮถ่ายแบบเสร็จก็ได้เดินทางโดยรถไฟความเร็วสูงไปลอนดอน และเมื่อถึงที่นั่นนะคะ เขาก็ได้เช่ารถเพื่อเดินทางไปที่ ตึกระฟ้าที่สูงที่สุด ซึ่งทั้งคู่ก็ได้พักในโรงแรม 5 ดาวเป็นเวลา 3 วัน 2 คืน ซึ่งมีราคาสูงกว่า 2,000 ดอลลาร์ต่อคืนนะคะ ไม่เพียงเท่านั้นพวกเขาก็ยังขับรถที่เช่าไปเที่ยวรอบๆ โรแมนติกเหมือนกับบทบาทที่รับในละครจริงๆเลยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ อ้างอิงจากปาปารัสซีว่าพวกเขาระมัดระวังเป็นอย่างมาก แม้ว่าจะอยู่ต่างแดนเขาทั้งคู่ก็ระวังแม้กระทั่งตารางเวลาที่ทำให้แตกต่างกัน เห็นถึงความลำบากของคู่รักคนดังแบบนี้แล้วเหนื่อยจริงๆนะคะ เอาเป็นว่าหากมีความรักอีกครั้งเนี่ย ก็ขออวยพรให้หนุ่มลีมินโฮ มีความรักที่สดใสราบรื่นไปนานๆเลยค่ะ และถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ ABC บันเทิงด้วยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ สาระบันเทิงบันเทิงจากช่อง ABC บันเทิงของเราค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ